ครับ สวัสดีนะครับเป็นการ ไลฟ์สด ตะกร้อเดิมพันนะครับ ชิงเงินรางวัล ระหว่างเจ้าเตยซัมซิงกับกบนวนคร พบกับ เจ้าถมเจ้าหลังและก็เจ้าซีนะครับ สำหรับดีกรีเจ้าเตยก็ทีมชาตินะครับทีมชาติประเภทดับเบิลนะครับ ส่วนดีกรีของเจ้าซีนะครับดีกรีของเจ้าซีก็ตะกร้อลีกศรีสะเกษนะครับเบอร์หนึ่งของศรีสะเกษอยู่ตอนนี้ ก็ทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามากาฟิวไม่ต้องถามนะครับผมไม่รู้จักครับใครชื่อกาฟิวนะครับผมไม่รู้จัก เดี๋ยวให้โกมลเป็นคนพากย์นะครับทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามาชม
เราจะไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ
โอเครู้เรื่อง
มันว่าหลายโยนมันนี่เรื่องเขาอยากเดินน้ำเจ้าได้แต่ว่าผมประกล้าศ ให้ผมโชคเดินดีกว่าเนาะ
ลูกไม้ก็มาเปิดเตี้ยเหรอเก็บเอาเตี้ยเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้นแก้วลูกพี่ โอ้ กาฟิวแม่ฆ่าไม่ตายครับผม <laughs> กาฟิวโคราชใช่ไหมเนี่ยครับ
เดี๋ยวเขาจะถามว่ารู้จักไหมครับกาฟิวเป็นใคร
รู้จัก
ไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักครับ อย่าบังกล้องครับปลาซิวนะครับปลาซิวปลาสร้อยห้ามกวนหน้าดังนะครับ
ชิงเงินรางวัล 1,000 บาทครับ ฝั่งละ 1,000 นะครับ จวดครับพี่น้องครับ
มันเหลืออยู่ เหลืออีก100 นึงเอาวะ
ครับ
ดีกรีเจ้าซีก็ ลีกศรีสะเกษนะครับดีซีเจ้าดีกรีเจ้าเตยก็ทีมชาติประเภทดับเบิลนะครับ พบกับกมลครับกมลคนเดิมนะครับคนโก้นะครับ
1-0ครับกบนวะ
เลยกระโดดแล้วรับ
2-0ครับ
เขาอยากจะโกนเนี่ยแล้วก็โกนเตะ
3-0ครับ
เดี๋ยว15แม่นบอกคุยกันมา เอ้ย ไปเตะวันนี่ มาไหนวะ
ดีครับผมดีครับ ผู้เอกในรายการครับ สวัสดีครับพระต้นครับ ศึกยังครับพระต้นครับ 4-0ครับเสิร์ฟเศร้าเดียวครับ
เตะว่าตรง
เตะฝั่งละ 1,000 ครับ4-0นะครับ ตับ ยกลูกนี้
ผมอารมณ์ดีแล้วครับ ไม่เหมือนเตะกันตั้ม ผมเครียด ตอนนี้กบอารมณ์ดีแล้วครับกระดาษสองก็ยังอารมณ์ดี
1-0-4ครับโอ้ อภิสิทธิ์ ดุมดีเหรอครับ สวัสดีนะครับสวัสดี ยกมา บล็อกดีครับ
ชมไว้ครับชมไว้ชมไว้ครับ
เด็กสีเกตครับตัวนี้ครับเบอร์10เจ้าซีนะครับ ฝั่งนู้นมวยเดิมพันครับ
มวยเดิมพัน
นี่ครับ เจ้าถมครับเจ้าถม เสือตาบเข้าให้ สายสุดเตยทำไงดูลูกสูงโอ้โห ซันซิโร่ครับ
เลยครับเขาไม่ให้มาเตะโชว์นะครับ
นี่ครับมวยน้อยครับละลายเชง โชกุนละลายเชงครับ หนึ่ง โอ้โห
เปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวได้ครับ
ยังไงครับบ้างครับโอ้โห
แย่เยอะ
กีฬาพร้อม
นักกีฬาพร้อมนะครับ
6-0
โปรโมเตอร์โดเรมอนนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ เอ้าโอ้โห มีเกี่ยวครับ
กีฬาพร้อม 0-6
0-6เปิดไป ยกมา โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับผม
เยี่ยมมากครับ
<laughs> เจ้าเตยซัมติงนะครับผม
กีฬาพร้อม 6-0
6-0นะครับ กบนวะ บอกดีโอ้โห ถามความรู้สึกเจ้ากบนะครับเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห
เหนื่อยครับนิดนึงครับ
แผลเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
แผลเมื่อกี้เจ็บครับ ไม่เป็นไรพี่ตั้มจ่ายให้พี่ตั้มเป็นคน
เปลี่ยนแดนครับ เป็นยังไงบ้างครับแตกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับมวยแก่ครับผม
ไม่ออกสื่อ
โอ้โห เสิร์ฟดีกว่าโกมลนี่ครับ ยกมา หนึ่งโอ้ เกี่ยวแต่วิ่งไม่ทันครับ
ระวังกล้อง
รู้ใจเลย
เว้ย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 
ตรงนี้
อ้าว
เอาครับ
ไปแล้วใส่เข้าไป
ภาษาพม่าเรียกเหวยๆครับ0-9ครับโอ้โหจะเสิร์ฟเหมือนโกเยะเปล่า กบ ต้องเดินตามรอยโกเยะนะครับ 15-1 ครับ โกเยะมีกบก็มีครับ 9-0 ครับ หมดแรงครับ สวัสดีครับเบียร์ครับเบียร์ครับ ขอโทษนะครับ เมาครับเมื่อคืน ไปด้วยไม่ได้ <laughs> เจ้าซีนฝ่ายส่งครับ เสิร์ฟมาโอ้ กบเตยข้ามหัวสีไทยน่าจะได้ลุยนะครับสัปดาห์นี้ อ๋อ ครับยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ ซ้อมซันแบ็กไปก่อนครับ <laughs> สวัสดีโปรโมเตอร์ฟูด้วยนะครับ เตยมาแต่ตัวครับไม่พกกางเกงในมาด้วยครับ เสิร์ฟ
โอ้ยขาดเลยเฮ้ยปล่อยนั่งนี่ปล่อยนั่ง เห็นไหม นี่ปล่อยนั่ง
สอยค่ะครับ
ไม่ขาดปล่อยนั่งเหรอดู
อยู่ ไม่เป็นไรครับอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลาครับไม่เป็นไร
แป๊บนึงครับ
เจ็บก็กินทุกกรณี นี่นะเล้าใจ เล้าใจเล้าใจ เล้าใจเล้าใจ ได้บ่มื้อนี้ เบิดมือแล้วบ่มื้อนี้อยู่นี่
9-0ครับ แต้มจะเนินๆหน่อยนะครับ เสิร์ฟดีครับ 0-9นะครับ
ไอ้ตัวนี้ทุ่มเทนี่หว่า
แตกไปหลังคอร์ดครับลูกนี้
ไม่เอาลูกแบบนี้ไม่เอา
สวัสดีนะครับพี่อิดนะครับ อิตตี้นะครับ จานกบหลังเท้ามาเปิดลูกนี้ยก โอ้โห ท่วมนะครับลูกนี้ท่วม คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เสิร์ฟยาวมาเปิดได้กบนวะยกหัวเสา หยอลูกนี้โอ้โหชักกันเป็นแถวเลยครับ
เดิน
9-0ครับ ยกมา0-9นะครับ มีแต้ครับมีแต้
ที่หาน้ำกินหน่อยดิ เอาออกหน้าออกตาแล้วโชว์
มาครับ9-1ครับเขาเพิ่งตีไข่แตกมาหนึ่งลูกครับ กบของมา เสิร์ฟยก เตะโอ้โห แต่ดีครับแต่ดีมากครับ1-9นะครับ ดันเสิร์ฟยก โอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับ
ต่อไปจะยืนเฝ้าอยู่คนเดียวนะจ๊ะ
กบ โอ้เตยต้องมาเสิร์ฟเองครับ อ๋อครับตรงนี้
ใช้การเพิ่มอีกไหม
10-1ครับ
เดี๋ยวบอ
ยกมา เตะโอ้โห0-2นะครับ ไล่มาแล้วบี้แล้วครับบี้แล้ว
เอาอีกวะชนะ ชนะอีกวะ
3-0นะครับ ลูกออกครับ
รอสองเด้งนะจ๊ะ
กบนวะยกโอ้โห เกี่ยวมา
โอ้
ลูกออกครับ ทีนี้เจ้าชี่ รอเตะลูกนี้จากลูกเกี่ยวของเจ้าหลันครับ เกี่ยวเข่ามา แล้วก็ยกก็เตะออกครับลูกนี้ รอดตัวไปนะครับ
โดนลบ
สวัสดีครับพานุพงศ์
บอกว่าอย่ามาตาม
อุรยานะครับ พี่แผนนะครับ เอาเลยนะครับ ผมครับสำหรับกดไลค์กดแชร์นะครับ ปุ๊บมาโอ้โหเปิดแตกมา บล็อก ขัดนิดนึงครับ ดีครับจวดจวดจวดครับพี่น้องจวด มีแบบจุ๊บจวบไหมครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยม กบเตอต่อ 3-2 นะครับชี่ ถม ลั่นนะครับ เตยห้ามม้วนครับ ห้ามครบรอบอย่างเดียวครับซันแบ็กทำอะไรได้หมดครับ ฝั่งนู้นข้ามได้หมดครับ เซฟฟรีครับ10-5นะครับ ทุบมา เตะสายก้อยครับตรงนี้ริมเส้นซ้ายครับ จานเตย เริ่มเหนื่อยแล้วครับเฮ้ยอีกแล้วครับ เฮ้ยตัวไหนนี่บรรลัยทุกที่ครับ สวัสดีครับพี่โจนะครับ โจนี่แบ็ค40ในตำนานนะครับพี่โจครับ ลูกปั่นสวาดนะครับพี่โจ ไม่ค่อยได้เห็นฝีเท้าไอ้ลวดลายของพี่โจนะครับ อุ้ยลูกนี้ยกมา โอ้โห เป็นลูกเก่งของเจ้าชี่ครับ เราจะเห็นเจ้าชี่ในโทรทัศน์นะครับ แต่ก็ไทยแลนด์ลีกนะครับ สโมสร ศรีเกต FC นะครับ
ลูกอะไรวะ
นี่แหละ
ตัวนั้น
บ่มี
ตัวไหน ตัวสุดท้ายสองคน
เปิดเอาละ ยกมา กระทือโอ้โห
เมื่อนั้นที่เฮ็ดมันสิบอกเลยว่าแชร์ไปยังกลุ่ม
ไม่ต้อง
แสดงว่าผม
บ่มีไม่ต้องก่อนโพด ฟีฟ่าครับจวดๆครับฟีฟ่า พงศธรนะครับ จานเตยต้องมาลุกเองครับ ยกมา ยอดโอ้โห งานธรรมศาสตร์เจอกันครับโอ้โหครับจัดไปครับพี่โจ
เบียร์กินเบียร์แล้ว ก็
ผ่านเพชรครับ ขอบคุณครับ5-10ครับโอ้โหเขาขึ้นมาทีละ 2-3 ลูกครับยกเปิด ชง ยกไปไหนไม่รู้ครับโอ้โหลูกนี้ ตามสไตล์ครับหนีบล็อก สวัสดีครับ สุภชรครับ โอ้สวัสดีครับ เปิดมา ยก ของลูกนี้ บล็อกไม่ถึงครับ ฝั่งละ 1,000 บาทนะครับ
5,000ไม่ได้เหรอ
ตามราคาครับ ฮัลโหลครับ พี่โจยังอยู่ป่ะครับ ฝากแชร์ไปกลุ่มพันเพชรหนะครับ ไลฟ์สดนี้นะครับฝากไลฟ์ฝากแชร์ด้วยนะครับ10-5เตยทุบมาโอ้ยวันนั้นไม่เสิร์ฟอย่างนี้ครับ เล่นกับมวลนี่ไม่เสิร์ฟอย่างนี้เลยนะครับ11-5นะครับ ทุบ5-11นะครับ 11-5นะครับ ยกมาโอ้ยอุ้ย โอ้ ต้องลูกเสิร์ฟตัดหัวเนตของโกมลโอ้กระจวดแล้วเนาะครับ ทุบมาโอ้โห ยังไม่เข้าเป้าครับลูกนี้เข้าเนตไปก่อน
ต่อไปนะจ๊ะ 9-3จ้ะ
ยก ออกไปเก็บครับ เหมือน มาแล้วครับเตยซัมติงครับ สุดยอดมากครับพี่โจครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นเจ้ากบ9ลูกลวดครับ เมื่อกี้ เจ้าเตย20ลูกลวดครับ <laughs> ยกมาเจ้าชี่ เต็มอาญาครับลูกนี้ เต็มอาญาครับโอ้โห นั่งขี้ใส่ลวดเลยครับ 3-5ทุบมา ยกมาโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เปิดได้สวยครับจานกบเตะเข้าหน้านี้อย่างเดียวครับ เอาแล้วครับ หายไปกับซอสครับ หายไปกับซอสสัมภาษณ์นะครับ
ฮะ
สัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์อะไรไม่มีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับแรกๆก็เหมือนจะดีหลังๆไม่ดีเลย
เอาทุนกลับมาได้ใช่ไหมครับ
ไม่ตั้มก็ออกให้
โอ้
พี่ตั้ม
เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ